เย็นวันนี้นะคะ เจอกันที่เพจของเรานะคะ มนตรามหาราณีนะคะ ฝากแม่ๆนะคะ ท่านใดที่เอ่ออยากจะชมผ้าไหม อันนี้แพรวากาฬสินธุ์รุ่นเก่ารุ่นดั้งเดิมนะคะ อันนี้คือแพรวากาฬสินธุ์รุ่นเก่ารุ่นดั้งเดิม และเป็นรุ่นโบราณนะคะ ที่ทำมาในล็อตแรกๆ ก็จะเป็นลายนี้เลยค่ะ ลายต้นตำรับลายเก่าจริงๆ ของจริงเลยคือลายประมาณนี้นะคะ แพรวากาฬสินธุ์สีนี้สวยนะคะ เป็นสีเทาแบบ เรียบหรูอะค่ะ เทาผู้ดีผู้ดีเนาะ เป็นสีเทาครีม นะคะ แล้วก็ ท่านใดนะคะ ที่ชมคลิปนี้นะคะ อยากจะ ขายผ้าไหมให้เรานะคะ อยากจะฝากขายผ้าไหม หรือว่าอยากจะติดต่อขายผ้าไหมให้เราเนี่ย ก็ทักมาได้เลยนะคะ เพจของเรานะคะ ชื่อเพจ Facebook นะคะ ว่ามนตรามหาราณีนะคะ ภาษาไทยนะ มนตรามหาราณีนะคะ สามารถพิมพ์มาได้เลย แล้วก็ติดต่อทักเข้ามาได้เลยค่ะ บอกว่า ต้องการจะขายผ้าไหมนะคะ รับซื้อ แบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวทักติดต่อมนได้เลยค่ะ ที่นี่มนบอกเลยนะว่ามนซื้อรับซื้อในราคาที่ดีมากๆ ลูกค้าบางท่านเนี่ยมนไปซื้อเนี่ยมนให้ราคาดีจนลูกค้าน่ารักมากๆ ลูกค้าให้ผ้ามาเพิ่มด้วย บอกว่าคุณมนจะเอาไปทำอะไรก็เอาไปทำเลยนะคะ ล่าสุดเป็นคุณผู้ชายน่ารักมากๆ น่ารักทั้งครอบครัวนะคะ ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายแล้วก็ลูกๆนะคะ อันนี้มนไปหาถึงบ้านเลย ท่านบอกว่าคุณมนจะเอาไปทำอะไร บางส่วนท่านแถมให้ แล้วท่านบอกว่ารู้ว่าคุณมนจะเอาไปทำประโยชน์ได้ ก็เลยเรียกให้คุณมนมาที่บ้านมาดูผ้านะคะ เนี่ยค่ะ แพรวาสวยไหมเอ่ย แพรวากาฬสินธุ์สีนี้นะคะ เป็นสีครีมนะคะ เป็นสีครีมแล้วก็สอดด้วย ออกชมพูชมพู ซึ่ง ผู้ดีอ่ะ สีแบบผู้ดีมากๆ สวยหวานแบบผู้ดี ป๊าป๊าจ๋า ป๊าป๊ามาคลี่ผืนนี้ให้มามีดูหน่อยว่ามันยาวกี่เมตร มามีว่ามันหนักๆรบกวนเฮียการหน่อยครับว่าขี้แพรวากาฬสินธุ์ผืนนี้ให้มามีดูหน่อยเนี่ยสวยๆนะคะ ผืนนี้งามมาก อันนี้มนว่าตัดผ้าถุงได้หนึ่งตัว ตัดเสื้อได้หนึ่งตัวนะสำหรับเซตพวกนี้ค่ะ แล้วคุณดูคุณดูแพรวาผืนนี้ โอ้โห อันนี้คือรุ่นเก่ารุ่นดั้งเดิมเลยนะคะอ่ะรบกวนเฮียการช่วยมามีหน่อยกางให้หน่อยว่าผืนเนี้ยยาวเท่าไหร่ครับผม อืม ผืนนี้ยาวกว้างยาวเท่าไหร่รบกวนคลี่ให้มามีหน่อย
ห้า
ประมาณห้าเมตรใช่ไหมคะห้าเมตรนี่ได้
ห้าหลา
ห้าหลาเหรอ เสื้อหนึ่งตัวผ้าถุงหนึ่งตัวนะฮะสำหรับแพรวากาฬสินธุ์ตัวนี้ แล้วมนบอกเลยว่าใครที่ติดตามมนจะรู้ว่ามนขายราคาไม่แพง นะคะ เออเนี่ยค่ะ ละอ่าห้าหลาเนี่ยค่ะผืนนี้สวยมากๆอ่ะเดี๋ยวช่วยกางไม่ต้องกางหมดก็ได้ค่ะเดี๋ยวกางให้ดูลายประมาณนึงว่า เนาะอ๋อมันเป็นผ้าพื้นด้วยใช่ไหมเฮีย
อ๋อมัน
แพรวา สวยมากนะคะ สวยมากๆเลย อ่าดูลายอันนี้ด้านหลังอะค่ะขอดูลายด้านหน้า อ่าดูความละเอียดด้านหน้า นี่คืองานแพรวาในรุ่นโบราณรุ่นเก่าเลยนะเขาจะทอประมาณนี้ค่ะ
แล้ว แล้วเย็บต่อเชิงมาแบบว่า
ใช่ เขาจะทอประมาณนี้
แล้วทิ้งลายด้วยนะ
คุณดูลายนะ สวยมากๆเลย ผ้าสบายแพรวากาฬสินธุ์ผืนหนึ่งเนี่ย ราคานะ ที่เขาขายกันเนี่ย สวยๆเลยเนี่ย คุณก็รู้ว่าหลายหลายตังค์เนาะ ก็ก็พูดได้เลยอะแล้วหลายตังค์อะค่ะ แพรวากาฬสินธุ์ ราคาไม่ธรรมดาหรอกค่ะ แพรวากาฬสินธุ์นะคะ ก็เนี่ยค่ะ มนอยากจะบอกว่าผืนเนี้ยยาวห้า ห้าหลา ยาวทั้งหมดห้าหลา ถ้าท่านชอบนะคะ มนบอกเลยว่าตัดเสื้อได้ จริงๆทำเสื้อทำ ทำเสื้อ
สบาย
ทำสบายเออเป็นผ้าสบายได้นะเนี่ย เป็นเสื้อเป็นผ้าสบายได้ แล้วก็ เนี่ยค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะเอาไป adapt ใช้ได้เลย ผืนนี้เป็นสีดั้งเดิมนะคะ เขาเรียกว่าเป็นสีดอกจาน
ดูแนวนี้ก็
สีนี้คือสีดอกจานนะเฮียนะ เป็นสีส้มดอกจานที่สวยและคลาสสิกมากๆ อ่ะ พับเก็บได้เลย นะคะ รบกวน ช่วยพับเก็บให้ด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไหมล็อตเนี้ย มนบอกเลยนะว่าได้มาสวยๆทั้งนั้นเลย
น่าจะห้าเมตรจริงๆ
อ่า อ่าเดี๋ยวเช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากว่าๆเหลือหน่อยๆ ห้าเมตร นะคะ ตีไปเลย แล้วผืนนี้ใหม่เอี่ยมเลยเป็นงานเก่าเก็บนะคะ คุณหญิงคุณนายเนี่ย ท่านซื้อเก็บเอาไว้
ถ้านาง ถ้านางตัวนี้มีสิทธิ์ครับ
แล้ว ใช่ ท่านซื้อเก็บเอาไว้นะคะ แล้วท่านไม่ได้ใช้ ส่วนใครที่อยากจะเก็บแพรวากาฬสินธุ์แล้วราคาดีๆนะคะ มนต้องบอกเลยว่าราคาดีงาม เดี๋ยวมนปล่อยคืนนี้ให้ราคาแบบพิเศษเลยนะคะ
แม่นุช
นะคะ ราคาแบบพิเศษเลยก็ติดฝากติดตามนะคะ ที่เพจของเรานะคะ ชื่อเพจมนตรามหาราณีนะคะ เนี่ยมีสีนี้นะคะ สีนี้ สีนี้ เดี๋ยวปล่อยให้ราคาแบบ เอาแบบว่าราคาน่ารักอะ่ะ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีพวกไหม นี่ผ้าไหมรุ่นนี้สวยอ่ะ หนึ่งผืน เนี่ยค่ะ สองผืน สามผืน อันนี้ไหมรุ่นนี้งามนะ นี่ไหมรุ่นเก่า ตัดเสื้อตัดอะไรได้สวย นะคะ
โอ
นี่
้
ผ้าไหม แล้วก็อันนี้ผ้าไหม
เขารู้วิธีพับเว้ย
ไหมม่วง
พับฉลาดมาก
อืม
โดยการที่ เอาด้านนอกอะ
นี่ไหมการเอ่อไหมลายสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออเขาเอา
ลายการบินไทยงามๆอย่างเงี้ยเนาะ
เขาเอาลายนอกอะพับซ่อนไว้ข้างใน
สวยสวยผืนนี้งามงามแม่เนี่ยค่ะ ผืนนี้งามงามดูกรวยเชิง ดูเชิงผ้านะคะ เป็นลายการบินไทยนะคะ ลายดอกไม้การบินไทยเลย ผืนนี้เป็นลายดอกไม้การบินไทยนะคะ สวยมากๆ ลายดอกไม้การบินไทยงามมากผืนนี้ อันนี้ก็เป็นผ้าพื้นนะคะ สีชมพูนะคะ เป็นผ้าพื้น แล้วก็มีผ้าพื้นอีกสองสีนะคะ สีเขียวมิ้นท์ เนี่ยค่ะ สีเขียวมิ้นท์นะคะ แล้วก็จะมีอ๋อม่วง ม่วงเข้มเลยนะคะ ฝากติดตาม เพจของเรานะคะ มนตรามหาราณีจำหน่ายผ้าไหม สวยๆเพียบเลยค่ะ คืนนี้เจอกันนะคะแม่ๆดูสวยทุกผืนเลยหนูส่องให้ดู อันนี้เป็นตีนจกนะคะ เป็นลายคราม เหมือนเพ้นครามกระเบื้องงามๆเลย ไหมหมดเลยนะคะ เนี่ยจกไหม เนี่ยค่ะไหมเนี่ยผ้าไหมเลยสวยเนี่ยไหมไหมผ้าถุงรุ่นนี้ค่ะ ราคามาก็เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวมนกลางให้ดูนะ รุ่นนี้ราคามานะคะ อย่างไหมผืนนี้นะเดี๋ยวมนให้ดู ไหมผืนนี้ราคาสมัยนั้นนะ คุณคิดดูว่าราคาสมัยนั้นนะคะ สมัยนั้น ต้องบอกว่าราคาสมัยนั้น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะคะ price นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทเนี่ยค่ะ ผืนนี้สวยมาก หมื่นสองพันแปดร้อย กะว่าผืนนี้จะขายในไลฟ์สดแค่สัก สามพัน กว่าบาทพอ เนี่ยผืนนี้ไหมแท้นะคะ ทั้งผืนเลย กะว่าคืนนี้จะปล่อยแค่ สามพัน นิดๆนะคะ ปล่อยราคาถูกๆนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เพจของเรามนตรามหาราณี คุณดูราคาเก่านะคะ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นี่คือราคาเมื่อประมาณ เกือบยี่สิบปีได้แล้วมั้งผืนเนี้ย เกือบยี่สิบปีได้แล้ว แล้วสอยมือด้นมือหมดเลยนะคะ นี่คือการสอยมือเย็บมือหมดเลย ตะเข็งตะคงตะเข็บนะคะ ราคาแบบว่า ราคาเก่าอ่ะ แล้วคุณคิดดูว่าถ้าเป็นราคาปัจจุบันนะแน่นอนมันต้องอัพขึ้น ผืนนี้ดีไม่ดีเป็น หลายตังค์อะค่ะ เนาะ เพราะว่าเป็นผ้าตีนจกรุ่นเก่า แล้วเป็นลายขอนาคเรียงอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ ลายขอนาคสวยๆเนี่ยค่ะ ขอนาคโบราณลายเก่านะคะ ขิดยกดอกพิกุลนะคะ จกลายมีผีเสื้อด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นผีเสื้อ งามงาม สวยมากๆเลยนะคะ เป็นลายน้ำไหล หางปลาฟันปลา โอคลาสสิกมากนะคะ สวยจริงๆเลย แล้วเนี่ยตีนซิ่นรุ่นนี้ โอ้โห คลาสสิกสุดๆนะคะ ตีนซิ่นรุ่นนี้คลาสสิกสุดๆ สบายอย่างเงี้ยจกไหมแต่ละผืน อย่างเงี้ยค่ะ รุ่นเนี้ยหายากแล้ว อันเนี้ยผ้าซิ่นนะคะ รุ่นนี้ก็หายากสีเหลืองเนี่ย โคตรคลาสสิกเลย เนี่ย ผืนนี้เป็นผ้าชนเผ่านะคะ เป็นชนเผ่าจากอาณาจักรล้านช้าง อันนี้เป็นสามกษัตริย์นะคะ โคตรสวยเลย สวยทุกผืน ว่าแพรวากาฬสินธุ์ก็กินขาดมากๆแล้วแม่ ฝากติดตามนะคะ ที่เพจของเรา เดี๋ยวมนจะยกให้ในราคาที่ ในราคาน่ารักนะคะ แม่ๆซื้อไปใช้งานได้แบบยาวๆ แล้วมนไม่เอาเปรียบลูกค้า ซื้อง่ายขายคล่องแจกแถมแบบสุดฤทธิ์สุดพลัง นะคะ ไม่ต้องกลัวเพจอื่น ขายยังไงเราไม่รู้ แต่เพจเรายืนยันจะขายในราคาน่ารักที่ลูกค้าสามารถไปต่อได้ แล้วหากท่านใดกลัวมิจฉาชีพ มนบอกเลยว่าเพจอื่นน่ากลัวมาก แต่ของมนของแท้แน่นอน